สวัสดีครับตอนนี้เราจะมาเล่นเกมที่บ้านปัง
แต่แค่น้ำชาใช้ได้จะจำได้แต่ว่ากระถางธูปมาแม่อยาก
แล้วเป็นเกม
มัน
ใช้
กอล์ฟ
เป็นหินอ่อนให้หมดเลยนะนั่นอ่ะ
ครับ
ไม่แต่กระถางธูปมาแม่อยากใช้ของเก่าไง
แข่งกับน้ายิม
เออแม่ก็ใช้ของเก่า
ไปดูกันเลย
พอหลัง
แม่ก็แค่
ไปดู
มาก็
เอาอันใหม่
กันเลย เอ็งเลย
บอกกล้องด้วยใครแพ้โดนอะไรบอกกล้อง
ใส่ใส่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกด
น้ายิมใส่สิ
ใครแพ้โดนอะไร
แต่งหน้า
เออใครแพ้ให้น้องปิ่นแต่งหน้า
โอ้โห
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องใช้
กดเลย
ใส่
น้องปิ่นมานั่งดูเลย
อันนี้อยาก ไปไปเตรียมไปไปเตรียมอุปกรณ์ มา
นายยิ้มก่อนเลย
อ่ะยิมก่อนเลย เออไปแล้วหนึ่ง
โอ้เฉียวนิดนึง
มา ตามพี่ปัง
เฉียวไปนิดนึง ปิดลงไป
นี่ที่ตั้งอยู่
อยากเข้ากล้องอยากเข้ากล้อง
นี่เออนั่นแหละ
รอก่อนมานั่งรอใครแพ้จะได้มาแต่งหน้า
นั่งรอนั่งรอเตรียมเลย เตรียม โอ้ยพี่ปังตีเข้าต้นไม้
นายยิมก็จะแพ้ได้ได้
น้องปิ่น
เลี้ยวไปนิดนึง
ว่า
น้องปิ่นมานี่
ได้บ้านน่ะ
น้องปิ่นมานี่ น้องปิ่นไปบอกกล้องน้องปิ่นเชียร์ใคร นี่รอก่อน น้องปิ่นเชียร์ใคร
เชียร์นายยิม
ฮะ
บอกกล้องนู้นกล้องนู้น
เลี้ยว
กล้องนู้นเหรอ
ใช่เชียร์
เชียร์นายยิม
อ๋อโอเคโอเคอยากแต่งหน้าพี่ปังเหรอ
อืมอยากแต่งหน้านายยิม
นายยิมก็ต้องแพ้ดิ นายยิมชิปเบาๆ
ชิดเบา
อุ้ยแรงเกิน
ก็บอกแล้วว่าแพ้
อืม แต่เขากรีดกรีดเชียวเชียวเชียว
พี่ปังถ้าพี่ปังมายืนรอพี่ปังต้องมายืนรอตรงนี้ เนี่ยน้องปิ่นมายืนตรงนี้มาเป็น
ต่อไป
มาเป็นแคดดี้ตรงนี้มา ยืนเป็นแคดดี้นะ
เฮ้ยน้องพี่จะเป็นเป็นร้านเรื่อง
เฮ้ย ชิปเบาไปหน่อย
อ่า
ปังก็เริ่มต่อดิ
อืมใช่ตามพี่ปัง
เพราะปังอยู่ใกล้กว่า
เออแม่เป็นสีเหลืองเลยอ่ะ
นะ
อะไรอ่ะ
อย่าไปบังกล้องสิ อย่าไปมัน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 ถ่ายอยู่มันถ่ายอยู่
ปังก็ไปยืนหลังไอ้ยิม
นี่ดูดู
มืดอ่ะ
ดูนะยิมพัดแบบนิ่มๆเลย
นิ่มๆโอ้นิ่มเกิน
อุ๊ย
แม่น้องปิ่นใส่อะไรเข้าไปดิ
นิ่มเกิน นิ่มเกิน
นิ่มเกิน
มันหลุด
แรงไปหน่อย ตานะยิมอีกแล้วพี่ปังใกล้กว่าพี่ปังมารอตรงนี้สิจะกระโดดข้ามกล้องทำไมล่ะ
นายยิมน้องพี่จะเป็น ร้านเรื่องกับอา
นี่นะยิมใกล้แล้ว
ว่านายยิมแพ้มา
เนื้อเนื้อ
ว่านายยิมว่าพี่ปังไม่แพ้
นะ อ่าพี่ปังอยู่ตรงนี้ โอเค เบาๆลงไหม ไม่ลง
เฉียวไปนิดนึง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวก็ต้องตามมากันดิ
ตานะยิมเห็นนะยิมไกลกว่า
โอ้โห
นี่
เดี๋ยว winner
ตาพี่ปัง เออต้องลงกันนะ
ไม่มีนะ
เดี๋ยว winner
ใครใครเท่ากันอยู่
ตามนะยิมอยู่แต้มหนึ่ง
ใคร
ไอ้ยิงเอาเอามือออกเอามือออก
ปังตามเหรอ อ๋อปังได้ double bogey ใช่ไหม นี่ลงมาทางนี้แล้วยิ่งตีทางนี้เลย ทีเดียวคือล ขวาเออเลยไปไกลเลยไหมเนี่ย
เลยไปไกลเลย
โอ้โหเลยไปไกลเลย
โอ้โห
ตาพี่ปัง ขวาเลยพอกันอ่ะ
มือพอๆกัน
หญิงโทรศัพท์ปังอ่ะ
เฮ้ยนายยิมไกลกว่าพี่ปังไกลกว่า
ไกลกว่า
ปัง
หญิงอยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่ในห้อง
เดี๋ยวยิ่งจะชิดไปนิ่มๆชิด
วิววิววิว
ต้องลองเข้าดู
นี่นิดเดียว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 
อ่ะแล้วที่ถ่ายให้ของ
อุ้ยนายยิ้มนายยิ้ม
ไม่อยู่นู่น
เออตาย
คือเอามาลายของยิมไง
มาชิดเบา
เบา
ไม่ยิ้ม
นี่อ่ะ
ๆไปแล้ว
ไม่ยิ้ม
เฮ้ย เฮ้ย
ชนเสา
ชนเสา
ใคร
ปัง
พี่ปังชนเสา
เกือบลงแล้ว
พี่ปังชี้เกือบลง แล้วยิมแพ้แน่เลย
จะไปร้าน
แล้วยิมลงแล้วนะ
โอ้โห
แล้วยิมได้พาพาสาม
ปังใกล้กว่าปังใกล้กว่า
เบาๆ
เบาๆเบาๆเหวี่ยงมาก็อยู่ตรงนี้เออ พาเท่ากันพี่ปังตามแล้วยิมอยู่หนึ่งแต้มนะ พร้อมแพ้ยังพร้อมจะ
ไม่พร้อม นี่พร้อมแล้ว
อ๋อมันไม่มีลมเลยแล้วมันใช้แรงแล้วยิมแรงเยอะ
ใช้แรง ปังตีน
แม่ได้ใครแพ้จะโดน
เรียกทิศทางได้ไหม
โดน
เบี้ยวไปเยอะเลย
โดนอัน อัน
นี่พี่พี่ปังต้องยืนยืนตีตรงนี้
สีเยอะๆเลย
ป้าขอเลือกทิศทางได้ไหม
ได้นี่ไงก็กดลูกศรนี่ไง
อะไรนะ
อันนี้มันยังลบ
เฮ้ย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  นี่
นี่มันแม่บอกว่าเป็น
เปลี่ยนเป็น driver แล้วอย่าเพิ่งปล่อยก่อนปล่อยเองก่อน
แม่บอกว่าเป็นสี
ยังลบ
โอเค
ยังลบก็เป็นสีได้
นี่แหละ
แม่ยังลบก็เป็นสีได้
ไม่ได้
โอ้ยพี่ปังสวยนะเนี่ย ติดต้นไม้
ไม่ติด
ติดมาเลยตกใต้ต้นไม้นี่ไง
ไม่ตก
ตาปังอีกรอบนะ
ตามมาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ทิศทางได้นะเนี่ย
อือ
ออกแฟร์เวย์ไปหน่อย
แม่น้องพี่จะจะเป็น
ปังใกล้สุดปังใกล้สุดปังใกล้สุด
ใช่ใช่ตาแล้วยิม
ช่าง
แต่งหน้า
ช่างเครื่องสำอาง
ปังใกล้สุด
ช่างเครื่องสำอาง
ปังใกล้สุด
นี่นะยิมชิป ชิป
อะไรนะ
โอ้ไกลเกิน
เราอยากได้ช่างเครื่องสำอาง
ไกลเกิน
เฮ้ย
อย่าเขา
เฮ้ยอยู่บนแฟร์เวย์
แฟร์เวย์
อ่ะตาพี่ปัง
อยู่บนแฟร์เวย์
น้องพี่จะ จะความแม่หญิง
ชิปชิปชิปสวยๆมองด้วย
ยิม ช่างแต่งหน้ารออยู่นะเนี่ย
บทลงโทษพร้อมแล้ว
<laughs> เดี๋ยวพร้อมลงโทษแล้วเนี่ย
แม่หญิงได้ของแจกปีใหม่ไม่เหรอมานำมาเล่นน่ะ
ต่อไปก็ตาปังอดิเอานายยิ้มนายยิ้มเฉยเลย
แล้วยิมแล้วยิมไกลกว่าไงแล้วยิมไม่ต้องชิป
ไม่แจกแล้วมั้ง
อืม
อะไรเนี่ย
ดูดู
อะไรเนี่ย
คืออะไร
ยังลบ
คน
ลบเอาให้จะแจก
ฮึบ ฮึบ
มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น้
โอ ตาพี่ปัง
โอ้
ตาพี่ปังเอาให้เอาให้เอาให้ตรง หันมาให้ตรงก่อนเออ อุ้ย
อุ้ย
โอ้พี่ปังใกล้ นี่ดูนะยิมดูนะยิม
Nice เอาปังปัง
เอาปังเหรอเอาให้ลงให้ลง
มีคนส่งเมลมาเมื่อสิบโมงครึ่ง
เอา
ว่ามีคนถาม
พี่ปังได้พาเหรอ
แม่ปัง
แดยางไดอะแฟรม
แม่
เขาโทรมาไหม
แม่ แม่ครับ
ส่งรูปมาแล้ว
แม่ แม่ปัง
ทำร้อยชิ้นอ่ะ
แม่ปังได้พา
ชื่อไกรศักดิ์เนี่ยนะ
ดูแล้วยิมได้เบอร์ดี้
แม่ปังได้พานายยิ้มได้เบอร์ดี้
อ่ะก็ตามน้ายิมอยู่สองแต้มเห็นไหม
ดูซิแต้มเป็นยังไง แล้วยิมชนะ ใครแพ้
นายยิ้ม
ปังที่สองนายยิ้มที่ศูนย์
ไม่ใช่แล้วยิมบวกศูนย์พี่ปังบวกสองยิมชนะ
บวกสอง
ยอมรับความพ่ายแพ้ไหมแก้มือเปล่าแก้มือนะ
ไม่ แก้มือ แก้มือ
นายยิ้ม
ครั้งนี้จะตีให้เข้าหลุมเลย
คนลงโทษรอแล้วเนี่ย อ่าครั้งนี้เอาจริงยัง
เฮ้ยไม่ใช่ น้องปิ่นเป็นไปร้านเครื่องสำอาง
เออ เตรียมไว้เลยหน้า
เตรียมไว้เลย เตรียมไว้ตั้งนานแล้ว
<laughs> มายืนหันให้กล้องด้วย กล้องนู้นกล้องนู้นเออนั่นแหละ แล้วยิ้มอยู่บนแฟร์เวย์ ทิศทางลมไม่มีเหวี่ยงเลย โอ้ยไปทางเดียวกันนะยิ้มไหมเนี่ย
มันก็อยู่บนแฟร์เวย์
โอ้ย จุดเดียวกันเป๊ะเลย
<laughs> จุดเดียวกันเป๊ะเลย
ดูดิลูกชนกันแล้วน่ะ
<laughs> ปนกันแล้ว
ยิ้มเดี๋ยวชิปไปนิ่มๆ
ชิปไปนิ่มนิ่ม นิ่ม
อื้อหือเลยอุ้ย
นิ่ม
ลงทราย
อุ้ยเกือบลงเกือบลงเกือบลงทราย
เกือบเกือบลงซ้าย
ปังต้องกินเบาๆนะอันนี้
เออเออลงทรายมานะ เออนั่นแหละ
ปึ๊บ
เข้ากรีนไหม
ปึ๊บ
เข้า
ปึ๊บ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 
โอ้โห
หนูสวยนี่ตานี้ยิมแพ้แน่นอน
เออ
เนี่ย
น่ามาสะใจมากเลย
หันหน้าไปทางกล้องด้วยดีดีใจอย่าปัง
ยิ้มชิป นี่ดูอย่าเพิ่งดีใจไป แล้วยิ้มไกลกว่า แล้วยิ้มก่อนนี่เดี๋ยวทีนี้แล้วยิ้มลงเลย แล้วยิ้ม
โอ้โหย
จะให้ทำแต้มทิ้งห่างพี่ปังอุ้ย
ว้าย
โอ้โหเลยไปไกลเลย
แล้วยิมแพ้แน่นอนตอนเนี้ย
มันทำท่าขำแบบ ชิปเบาๆ
โอ้เชียวใครอยู่อัดขยุงอัดขยุงอัดขยุง
แล้วยิมอีกรอบ
ตายพี่ปัง บางกล้อง
ปังเบาๆปังเบาๆ
บางจอน้องปิน
เย้ พี่ปังได้เบอร์ดี
พี่ปัง พี่ปังได้เบอร์ดี้
้
เบอร์ดี้ เบอร์ดี้มาหามา
แซงหน้ายิ้มแล้วมั้ง
ใช่ใช่ยิมน่าจะเป็นโบกี้
double bogey
มันบอก
เอ้า
เห็นไหมยิมเป็น double bogey
อีกเลย
ปังก็ดี
อีกเลยโดนแค่ตั้งอา
triple bogey
triple bogey เลยจ้ะ
ตามไปปังสามแต้ม สี่ด้วยมั้ง
สี่แต้ม
สี่แต้ม สามปังปังปังลบนะเนี่ยปังลบหนึ่ง
สี่แต้ม
น้องเปียไปเจอกล้อง
เกมนี้ใครเขาบวกเยอะกว่าชนะฟังรู้ป่ะ
แม่ทำไมแม่
ไม่ใช่นะยิมมั่ว
แม่ทำไมไม่เอาสีฟ้า
เกือบ
เกือบลงทราย
เรามาผสมกันแล้วก็ แล้วก็
มาดูนายยิมนายยิมนายยิมหมดจริงแล้วนะ
นายยิ้มนายยิ้มสู้สู้
อ้าวเชียร์นายยิมเหรอ นี่นายยิมเอาละ
ตอนแรกนึกว่าไปโดนกำแพง อุ้ยอุ้ย
สวยเอ้า
เลยกินกิน เลยไปนิดนึง
อ่า พี่ปังยืนบนทรายแล้วเนี่ยหันตัวหากล้องเบาๆเออสวย ตาปังมาดีมากเลย
ตานี้ปังชนะแน่นอน
เออ
ตอนนี้พี่ปังไม่ชนะ
เอ้าพี่น้องปิ่นอยากให้ใครชนะ
มายิม
อ้าวแล้วอยากแต่งหน้าใคร
อยากแต่งหน้าปังปัง
เอ้า
เฮ้ย
เปลี่ยนละ เนี่ยแหละ
ช่วยช่วยหน่อย
ไม่ไม่ไม่
เอ้า
เอ้า
แล้วยิ้มอีกแล้วเหรอเนี่ย เออต่อไปตาพี่ปังแล้ว
เลี้ยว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 
ปังเบาๆนะปังเบาๆ ปังเก็บเบอร์ดี้เลย
เก็บเบอร์ดี้ปะ
ตีแรงๆตีแรง
เบาๆเบาๆค่อยๆค่อย
แม่ช่วยหน่อย
ๆอุ
ๆโอ้
้
ย
เฉียว
ย
แม่ช่วย
เฉียว
ปังไกลก่อนนะยิมค่อยๆนะ
หน่อย
เออพี่ปังก่อนพี่ปังก่อน
ค่อยๆค่อยๆนะปัง ปังเก็บเบอร์ดี้เลย เย้
โบกี้โบกี้
เบอร์ดี้
ได้โบกี้
โบกี้
โบกี้
นายยิมต้องไปวัดกับหลุมสุดท้าย
โบกี้ได้บวกหนึ่ง
บวกหนึ่ง
ใช่ใช่
อย่าได้
บังกล้อง
โบกี้เลยโบกี้โบกี้โบกี้ นายยิ้มโบกี้
บังกล้องสองคนนะมายืนฝั่งนี้
ว้าว
เย้ตอนนี้ปังปังนำนะยิมสี่แต้มอยู่
มานี่เออยืน
เฮ้ยเดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวเสื้อยืด
มันบังกล้อง
ปังบวกสี่
นี่
โอ้โหสี่
แล้ว
สี่แต้ม
แต้ม
ยิงแม่เลย
อ่ามันน้ำปิ่นพร้อมยัง
แต่งหน้านะยิม
ยังยังไม่แพ้
ไม่อยากแต่งหน้าปังปอน
ก็มัน
เลี้ยวไปเฉียวนิดนึง
นั่นแหละตาตัดสิน
เลี้ยวนิดนึง
แล้วยิมจะไม่ยอมแพ้พี่ปัง
เฮ้ย
เลี้ยวซ้ายนี่เป็นไงล่ะ
ซ้ายของปังขวา
ชนต้นไม้ปะเนี่ยโอ้ยนายยิมอยู่บนแฟร์เวย์
แฟบี
เออ
เกือบเข้าเนาะ
แม่ช่วยหน่อย
ตานี้แหละนายยิมจะพลิกชนะพี่ปังให้ดู
ปังค่อยๆใจเย็นๆลูกจากที่จะชนะอยู่
อุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย
นำตั้งสี่แต้ม
เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย
เกือบเกือบเกือบ
ไม่เล็งเลยปัง
เออ
เออไม่ยิ้มไม่ยิ้ม ไม่ยิ้มนี่ที่ทางอยู่นี่ ยิ้มมาชิปไปเบา
แม่น้องปิ่นปัง
ๆเอ้ยอย่าลงทรายนะ
แม่หญิงช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไหนยิ้มแต่ไหนยิ้มแต่ไหนยิ้มชิปลงไหนยิ้มก็พลิกชนะแล้ว
เกือบเกือบลงซ้ายเกือบลงซ้าย
ปังค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆ
ไอครีม
เฮ้ย
เขากรี๊ด
จบแล้วยิ้ม
จบแล้วแต่ยิ้มจบแน่
พี่ปังต้อง ไม่ยิ้มจบแน่
จบ
จบโดน
ปังอยู่บนกรีนแล้วเนี่ย
ยิมชิปเนี่ยแหละลูกนี้แหละ อืม
โอ้
ไม่ยิมไกลกว่า
พี่ปังตีแรงๆตีแรงๆโอ้โห
นายยังไม่โดนแต่งหน้า
โอ้โห จบเลย
แต่งหน้า
ตายพี่ปัง
ปังเบาๆนะลูกค่อยๆปังเบาๆนะลูกปังเบาๆ
พี่ปังดีเข้าพี่ปังทำท่า
เบา
ปังเบาๆ
ดีไกลนะ
มาค่อยๆลง
ค่อยๆ
อืม
ไม่เห็น
อืมตายพี่ปังอันนอนนี้
ยิมเก็บพาได้ศูนย์
ยิงเข้าดีไกล
นั่นไง
ปังเบาๆปังเบาๆอย่าเชื่อนะยิมเราอยู่แค่นี้แล้วเนี่ยเบาๆเบาๆเย
เต็มข้อเต็มข้อ โอ้โห
แม่ช่วย
้
ทำท่าดีใจนะ
ช่วยหน่อย
ปังชนะตอนนี้ชนะนะยิมต้องสี่แต้ม
แม่ช่วยหน่อย แม่แม่
โอ้โห
แม่
แล้วยิมมีทั้งสี่แต้มแล้วยิมชนะแล้ว
แม่ยิง
บ้า
ยิมแต้มเยอะกว่า
บ้า บังได้อันดับหนึ่ง
ใครชนะใครชนะ
มันจะหมดเหี้ยบังชนะ
ไปบอกกล้องบอกกล้องใครชนะ
ปังชนะ ปังสีแดง
สีฟ้า
ไปฟังสีแดงถูกแล้ว
อ๋อเหรอ
ฟังก็ไม่บอกว่าไปดูบทลงโทษกัน
ไปดูบทลงโทษกัน สีแดง เอาผมออกก่อน
อันนี้คืออะไรน้องบิน
คือที่ที่ทาคิ้ว
อ๋อ
ทาตามากกว่า
พี่ปังถ่ายให้เห็นสิ ดู
ทาตามากกว่า
เอาผมออกให้
ปิ่นทาตามากกว่า
อ่ะเอาผมออกให้ละ
ปิ่นทาตา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นี่อยู่นี่อ่ะเร็ว
อ๋อนี่อันนี้ อยากนี้สวย
แล้วต่อไปอ่ะแล้วเกมต่อไปอ่ะพี่ปังแพ้แน่ พี่ปังเตรียมแพ้นะยิมเลยเกมต่อไป มา
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับแล้วอย่าลืม
ไปดู อี พี หน้า
ไปดู อี พี หน้านะครับว่านายยิมกับปังจะแข่ง ใครจะชนะบ๊ายบาย